และก่อนหน้านี้นะครับเราได้ไปทำความรู้จักกับเปียโนฝั่งยุโรปกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับเปียโนของประเทศญี่ปุ่นกันบ้าง ซึ่งเป็นเปียโนที่ได้รับความนิยมและมียอดขายอันดับต้นๆของโลก ว่าจะมีวิธีการผลิตอย่างไรให้ได้คุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการของคนทั้งโลกครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคนที่จะมาให้คำตอบเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ Yamaha Piano นะครับรวมถึงการผลิตด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> So I was wondering what is the capacity of this factory?
Uh, approximately uh, twenty thousand units uh, can, can be uh, produced uh, per year in this factory.
Oh, so how many how many workers work in this factory?
Approximately more than seven hundred uh, workers uh, here.
Oh, okay. So how many kind of pianos that uh, were produced in this factory?
So actually the uh, uh, basic model uh, can be counted as the sixteen or six, seventeen like that.
วันหนึ่งนะครับจะสามารถผลิตแกรนด์เปียโนได้เนี่ยประมาณ สามสิบ หลังนะครับสำหรับแกรนด์เปียโนนะครับแต่ว่า upright เนี่ยสามารถผลิตได้ ห้าสิบถึงหกสิบ หลังต่อวันนะครับโหเยอะมากๆ
นี่แค่โรงงานยามาฮ่าที่คาเคคาวะโรงงานเดียวนะครับ มีกำลังผลิตต่อวันได้มากขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ คุณทากาชิบอกว่าด้วยประสบการณ์ที่มากกว่าร้อยปี ที่ทางยามาฮ่านั้นพยายามที่จะนำเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยในการผลิต แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังคงต้องอาศัยความชำนาญของช่างผู้มากประสบการณ์เป็นหลักในการทำเปียโน เพื่อให้ได้เปียโนที่มีคุณภาพสูงได้มาตรฐานคุณทากาชิยังแนะนำต่อครับว่าถ้าอยากจะเห็นขั้นตอนการผลิตเปียโนตั้งแต่ต้นทางจริงๆ ต้องไปที่เกาะฮอกไกโดครับ
บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงงานนะครับที่เขาเอาไว้เก็บไม้นะครับซึ่งเป็นไม้ที่มาแบบสดๆเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับซึ่งไม้พวกนี้แหละที่จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการทำเปียโนนะครับหรือว่าหัวใจสำคัญในการทำ soundboard ครับ
โรงงานคิตามิโมกุไซก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตั้งอยู่บนเกาะฮอกไกโด ซึ่งเป็นเกาะที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี เป็นสภาพอากาศที่เหมาะสำหรับไม้ที่จะนำมาทำเปียโนครับ ไม้ที่นำมาผลิตเปียโนนั้นมีมากมายกว่า สี่สิบ ชนิด แต่หลักๆจะแบ่งออกเป็นไม้เนื้อแข็งและไม้เนื้ออ่อนครับ ซึ่งไม้เนื้อแข็งนั้นจะถูกนำมาผลิตในส่วนที่เป็น action part หรือระบบกลไกภายในและตัว body เพราะต้องการความแข็งแรงสูงแต่สำหรับพระเอกของไม้ที่นำมาผลิตเปียโนก็คือไม้สปรูซที่มีราคาสูง เป็นไม้เนื้ออ่อน มีคุณสมบัติสะท้อนเสียงได้ดี เหมาะที่จะนำมาทำเป็น soundboard ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเปียโน เพราะไม้สปรูซที่จะนำมาทำ soundboard ได้นั้น จะต้องมีขนาดที่ใหญ่ โดยความห่างของแต่ละลายไม้นะครับ จะต้องตรงตามมาตรฐานที่ทางยามาฮ่ากำหนดไว้ จึงจะนำมาทำเป็น soundboard ที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีได้นั่นเองครับ ท่อนไม้ที่เราเห็นขนาดใหญ่ๆนี้นะครับ จะสามารถนำมาทำเป็น soundboard ได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ไม้สปรูซถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญและวัตถุดิบเริ่มต้นสำหรับการทำเปียโน ฉะนั้นครับจะต้องมีความพิถีพิถันเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ดีที่สุด ส่วนขั้นตอนต่อไปครับ ก็จะเป็นการนำท่อนไม้เหล่านี้นำมาแปรรูปครับ หลังจากที่ท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่เราเห็นครับ ผ่านการแปรรูปด้วยเลื่อยไฮเทคขนาดยักษ์แล้ว เพียงไม่กี่นาทีก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นไม้แบบนี้ ซึ่งคุณซูซูกิบอกว่าขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นขั้นตอนของ Air Drying ก็คือการนำไม้มาตากภายนอกให้แห้งอย่างช้าๆ จนเหลือความชื้นเพียงแค่ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ไม้กองนี้จะถูกนำไปนะครับผลิตแกรนด์เปียโนที่มีมูลค่ามากกว่า แปด ล้านบาทนะครับด้วยความพิเศษของไม้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราเห็นข้างๆนี้เป็นแค่เหมือนตัวกันลมเฉยๆไม้ที่นำไปใช้จริงๆเนี่ยอยู่ข้างในนะครับซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับในเรื่องของมูลค่ายังไม่พอนะครับการทำให้แห้งเนี่ยก็จะนานกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเขามากสุด แปด เดือนแต่ว่าไม้ที่นำไปทำคอนเสิร์ตแกรนด์เปียโนเนี่ยนะครับจะใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ปีครับโหนานมากๆ
หลังจากขั้นตอน Air Drying ครับ ก็มีอีกหนึ่งขั้นตอนที่เรียกว่า Kiln Drying นั่นก็คือจะต้องนำไม้นำเข้าไปอบในห้องอบอีกที เพื่อให้ความชื้นนั้นลดลงไปเหลือเพียงแค่ เก้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และเมื่อไม้แห้งพอแล้วครับ ก็จะได้เป็นแผ่นไม้ขนาดต่างๆนำไปจัดกลุ่มเพื่อนำมาทำ soundboard
เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะไม้ก่อนที่จะถูก ไปเชื่อมต่อกันเพื่อจะ ทำรูปร่างให้เป็น soundboard นะครับลายไม้นะครับก็จะมีสีอ่อนกับสีเข้มสลับกันไปนะครับ
หลังจากนี้ครับก็จะเป็นขั้นตอนที่เป็นความลับที่คุณซาโต้ยังไงก็ไม่ยอมอนุญาตให้เข้าไปดูเด็ดขาด ได้เห็นอีกทีครับก็ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้แล้ว ซึ่งคุณลุงคนนี้ครับก็จะทำการตัดแต่งให้เข้ารูป
พอตัดออกมาแล้วนะครับก็นำมาบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นขั้นตอนการเหมือนแต่งให้ได้รูปทรงนะครับที่จะนำไปเป็น soundboard ของแกรนด์เปียโนนะครับจะเห็นว่าเซียนมาก เนี่ยนะครับหลังจากที่ soundboard นะครับผ่านขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะถูกมาเก็บไว้ในห้องนี้ซึ่งก็ควบคุมความชื้นควบคุมอุณหภูมินะครับเพื่อให้แน่ใจว่าได้ความชื้นตามมาตรฐานนะครับแล้วหลังจากที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว soundboard พวกนี้ก็จะถูกส่งออกไปนะครับตามที่ต่างๆนะครับเพื่อจะออกไปประกอบเป็นเปียโนนะครับให้เราได้เล่นหรือว่าให้เราได้ฟังกันนะครับ
นี่แค่การทำ soundboard เพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีขั้นตอนมากมายขนาดนี้ ตอนนี้เรากลับไปที่โรงงานยามาฮ่าที่เมืองคาเคคาวะกันครับ เพื่อดูการผลิตในส่วนอื่นๆ ว่าจะมีความยุ่งยากซับซ้อนสักแค่ไหน เริ่มจากสิ่งที่จะอยู่บน soundboard นะครับ นั่นก็คือเฟรมเหล็กที่สามารถรับแรงได้ถึง ยี่สิบ ตัน ทำการติดตั้ง tuning pin หรือหมุดจูนเสียง เพื่อยึดกับเส้น string ที่มีประมาณ สองร้อยสามสิบ เส้นต่อเปียโนหนึ่งหลัง ส่วนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้ง damper ครับ ที่ไว้หยุดการสั่นของเส้น string หรือเพื่อที่จะหยุดเสียงขึ้นอยู่กับจำนวนและตำแหน่งของสาย string ที่ต้องการจะหยุด คราวนี้มาในส่วนของขั้นตอนที่ต้องใช้ประสบการณ์และความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษครับสำหรับการปรับระดับความสูงของคีย์แต่ละคีย์ที่มองด้วยตาเปล่ายังไงก็มองไม่ออกนะครับ จึงต้องมีการสัมผัสและด้วยประสบการณ์ของช่าง แม้จะมีความต่างในระดับมิลลิเมตร ก็จะสามารถบอกได้ครับ
นี่นะครับผมบอกว่าความต่างอยู่ในระดับ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีแต่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถบอกได้สุดยอดมาก
และพอเจอคีย์หรือส่วนที่ยังทำงานไม่สมบูรณ์ ก็จะทำการสอดกระดาษแผ่นบางๆ ที่มีความหนาขนาดต่างๆ เข้าไปครับ จนกว่าทุกชิ้นส่วนรวมถึงระบบกลไกจะทำงานได้อย่างสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ หลังจากนี้ครับ เปียโนก็จะถูกส่งไปที่ห้องควบคุมความชื้น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆครับ เพราะเปียโนของยามาฮ่าจะถูกส่งขายออกไปทั่วโลก ก็จะต้องมีการปรับความชื้นให้เหมาะสมกับประเทศนั้นๆก่อน ไม่อย่างนั้นเปียโนอาจเกิดความเสียหายได้ครับ โดยการปรับความชื้นนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันสำหรับประเทศที่มีความชื้นสูง เช่นประเทศไทยหรือประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น ประเทศที่มีอากาศแห้ง เช่นประเทศฝั่งอเมริกา ยุโรป โดยเปียโนเหล่านี้ครับจะต้องอยู่ในห้องนี้ประมาณ เจ็ด วัน
ก็ห้องนี้นะครับ เป็นห้องที่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เป็นห้องที่เรียกว่า seasoning นั่นก็คือการควบคุมความชื้นอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ความชื้นหรือว่าอุณหภูมิต่างๆเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ
หลังจากปรับความชื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะต้องนำมาปรับแต่งเสียงในส่วนของสายสตริง เพื่อให้ระดับเสียงตรงตามมาตรฐาน โดยมีอุปกรณ์เพียงแค่ค้อนจูนเสียง และประสาทการได้ยินที่แม่นยำ โดยช่างผู้ชำนาญที่ต้องอาศัยประสบการณ์นานนับสิบปี ถึงจะมาอยู่ในห้องนี้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรียกว่าขั้นตอน voicing ครับ คือการปรับแต่งโทนเสียงในส่วนของค้อนเสียงซึ่งค้อนเสียงครับจะเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อ ถ้าแข็งเกินไปจะทำให้เสียงที่ได้นั้นแข็งกระด้าง หรือถ้าอ่อนเกินไปก็จะทำให้เสียงนั้นนิ่มเกินไปครับ
อืม โอ้โหนี่นะครับแค่กดดูแล้วก็ใช้หูฟังดูแค่นี้พี่ก็บอกว่าก็รู้แล้วนะครับว่าจะต้องทิ่มไปตรงไหนแล้วก็น้ำหนักการที่ทิ่ม pickle ลงไปเนี่ยจะต้องแรงเท่าไหร่นะครับใช้แค่ สัมผัสกับการได้ยินเท่านั้นเองนะครับ
หลังจากขั้นตอนทั้งหมดที่เราได้ไปเห็นมานั้นนะครับ ก็ต้องมีด่านประการสุดท้าย นั่นก็คือการตรวจสอบความเรียบร้อยของเปียโน เรียกว่าตรวจกันทุกจุดครับ ก่อนที่จะถูกส่งออกไปให้นักเปียโนทั่วโลกได้บรรเลงเพลง และสร้างความสุนทรีให้กับผู้ฟังครับ คุณค่าของเปียโนนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเปียโนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนาน ผสมผสานภูมิปัญญา จนกลายเป็นเครื่องดนตรีที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของนักดนตรีผ่านออกมาเป็นตัวโน้ต กลั่นจนเป็นบทประพันธ์ที่ทรงคุณค่า ให้กับนักดนตรีรุ่นหลังได้ศึกษา และสร้างความสุนทรีให้กับโลกใบนี้ ผ่านเครื่องดนตรีที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชาแห่งเครื่องดนตรีอย่างเปียโน
Safety Riding by สถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
เยือนถิ่นกำเนิดชุดชั้นในระดับโลกและอันดับหนึ่งของเมืองไทย กับวิวัฒนาการชุดชั้นในที่เป็นมากกว่าความสวย กบนอกกะลาพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ ทีวี
เครื่องดนตรีนี้แปลกมากเลยครับอาจารย์มีลักษณะเหมือนเป็นคีย์บอร์ดหลายๆชั้นประมาณหกชั้นได้
ก็เขาบอกว่าโมซาร์ทเขียนเพลงเพลงหนึ่ง
อืม
ให้กับเปียโนตัวนี้แล้วก็
ครับโอ้
ได้ทดลองเล่นนะครับแต่ว่าเพลงนั้นได้หายไป
ครับ สาบสูญไปเรียบร้อยแล้ว
หายสาบสูญไปนะ
นี่นะแม้แต่ใน museum นี้ก็ไม่มีเสียงให้ฟังนะครับ